ไปที่จังหวัดมุกดาหารกันแน่นะครับ ทางจังหวัดมุกดาหารมีการจัดกิจกรรมนะครับ โครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์นะครับ ในโครงการแพทย์พระราชทานครับ นายไกร เอี่ยมจุฬาครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน ซึ่งก็มีคณะผู้บริหารของสำนักงานพระคลังข้างที่ พร้อมด้วยหน่วยงานราชการและภาคีเครือข่าย ร่วมตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจแก่คณะแพทย์พยาบาลจิตอาสา และผู้ป่วยที่เข้ารับบริการ ในโอกาสนี้มีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่อาสาจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมให้บริการ ผ่าตัดรักษาโรคตา ผ่าตัดต้อกระจก เปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียม รับมอบแว่นตา รวมไปถึงความรู้ด้านสุขศึกษาทางจักษุ แก่ผู้ป่วยหลังการผ่าตัด ซึ่งก็ซ่อยลดระยะเวลาการถ่าการรักษา ตลอดจนซ่อยเหลือผู้ที่บ่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษา ได้รับบริการอย่างทั่วถึงเท่าเทียม บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการราษฎรสุขใจ พลามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทาน ซึ่งจัดขึ้นตามแนวพระราชดำริ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และลดความเหลื่อมล้ำทางการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ภายใต้แนวคิด สานพลังสร้างสุขราษฎร เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงอย่างยั่งยืนครับ